รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่ติดตามแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะลงพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามแหล่งผลิตน้ำดิบที่ใช้สำหรับการผลิตน้ำประปาของอำเภอสุวรรณภูมิโดยมีนายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ตรวจดูแหล่งผลิตน้ำดิบและเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุวรรณภูมิหลังจากนั้นได้เดินทางไปประชุมหารือเพื่อพิจารณาแนวทางในการสนับสนุนและการพัฒนางานด้านต่างๆณห้องประชุมชั้นสามเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับและบรรยายสรุปในเรื่องของศักยภาพจังหวัดโดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ทั้งหมด แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรหรือ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่แบ่งออกเป็น ยี่สิบ อำเภอมีประชากร หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ คนและมีพืชเศรษฐกิจหลักคือข้าวหอมมะลิมุ่งขับเคลื่อนจังหวัดสู่เกษตรมูลค่าสูงโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาภาคการเกษตรและในส่วนของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้ชี้แจงการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาผังเมืองรวมสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดระยะที่สอง ทางด้านนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
ก็ ก็เป็นงานในหน้าที่ราชการนะฮะผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เป็นงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนอยู่แล้วแต่ว่าที่มานี้ก็เป็นงานในหน้าที่นะครับพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อประปา จริงประปามันไม่ใช่เรื่องของคุณภาพของน้ำนะเรื่องของปริมาณของน้ำเนื่องจากอีสานบ้านเราเนี่ย เอ่อเรา เอ่อมีพื้นที่น้ำเนี่ยเวลาหน้าแล้งจะมีปัญหานะครับก็มาดูพื้นที่ก็เห็นว่าพื้นที่มีศักยภาพมีความพร้อมในการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาพื้นที่กักเก็บน้ำ ริมเขาเรียกน้ำเสียวนะฮะซึ่งหน้าน้ำมีน้ำเยอะ แต่เวลาหน้าหน้าแล้งเนี่ยพื้นที่น้ำมันจะน้อยถ้าเรามีโอกาสได้ สร้างทำแก้มลิงนะครับให้ให้น้ำเนี่ยเข้าไปเก็บปริมาณน้ำเท่ากับจำนวนที่ผู้ใช้น้ำอย่างที่สุวรรณภูมิใช้น้ำประมาณปีหนึ่งประมาณสักล้านสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะเราก็ต้องหาน้ำให้เพียงพออันนี้ก็มอบนโยบายนะฮะก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ในการบูรณาการทุกหน่วยงานในการที่จะดำเนินการเรื่องของปัญหาต่างๆของ จังหวัดเป็นอย่างดีเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี นะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อยากให้ท่านพูดถึงในเรื่องของอ่าน้ำแลกดินเลย
อ๋อจริงๆการพัฒนาแหล่งน้ำนะฮะ ใน รัฐบาลเองจริงๆเรื่องนี้มันมีใน เขาเรียกว่าเป็นแนวปฏิบัติมาอยู่แล้วนะฮะโครงการขุดสระแลกมูลดิน ถ้าเป็นลำน้ำก็ขุดทรายแลกน้ำนะครับอย่างขุดสระแลกมูลดินก็พื้นที่สาธารณะทั้งหลายเนี่ยนะครับจังหวัดก็จะให้อปทเนี่ยไปออกแบบสำรวจดูว่า ใช้ พื้นที่เท่าไหร่นะครับโดยร่วมมือกรมธนารักษ์ธนารักษ์จังหวัดเนี่ยนะครับว่าเพราะดินเนี่ยมันมีมูลค่านะคำนวณเป็นคิวดินตามระเบียบทางราชการแล้วก็ให้ผู้ว่าได้ลงนามประกาศเชิญชวนให้ประชาชนสนใจเอาดินไปให้เอาดินไปเราก็ได้น้ำมาอย่างนี้นะครับหรือว่าในลำน้ำลำคลองก็เอาทรายไปเอาดินไปเราก็ได้น้ำกลับคืนมา ก็เป็นโครงการซึ่งสามารถทำได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับเพียงแต่ว่า ต้องเป็นนโยบายออกไปแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนได้รู้ว่า รัฐหรือราชการมีนโยบายอย่างนี้มาโดยใครต้องการดินก็มาทำมาเข้าร่วมโครงการกับรัฐ เอาดินไปเราก็ได้น้ำมาโดยเฉพาะอีสานเนี่ยถ้ามีน้ำมีเงินแน่นอนนะ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน